จบจากตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนโบรอระดับ ยู อาร์ บวกในวันนี้เรามาดูในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันบ้างว่าตัวละครตัวไหนมันจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยตัวนี้กันแน่ เพราะถ้าจะไม่ผิดตัวละครล่าสุดที่มันมาแบบคุ้มสุดนั่นก็คือเจ้าตัวกาโร่ระดับ ยู อาร์ สาเหตุที่ผมบอกว่าตัวละครตัวนี้มันคุ้มมากๆเพราะว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้มันดันมาพร้อมกับ skin ร่างอมตะตัวนี้ด้วยนะจ๊ะและแถม skin ของเขามันจัดอยู่ในกิจกรรมของการแจกฟรีนั่นเองเป็นอะไรที่โคตรดีแล้วคุ้มค่าสุดๆรวมไปถึงของรางวัลในการ login ต่างๆเราได้ตั๋วดำมาแบบจุกๆเลยนะครับผมจำนวนสิบตั๋วพร้อมยังมีทั้งตั๋วแดงตั๋วม่วงตั๋วเหลืองตั๋วดำดาวกระจายไปเปิดอาวุธเฉพาะเนี่ยโอ้โหคืออัดหนักอัดแน่นมาแบบคุ้มๆและที่สำคัญหากใครไม่ได้ลูกแก้วเจ้าตัวกาโร่ระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ไปมันก็มีแจกฟรีให้กับเราจำนวนหนึ่งเม็ดอีกด้วยนะครับบอกตามตรงว่าเจ้าตัวกาโร่ระดับ ยู อาร์ ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นอะไรที่คุ้มค่ากว่าเซิร์ฟเวอร์จีนแบบสุดๆเพราะกิจกรรมมันดันมาพร้อมกันนั่นเองและสำหรับตัวละครตัวใหม่ที่มันจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเดือนหน้านี้นั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกระดับ ยู อาร์ ตัวนี้นั่นเองความสามารถองค์ประกอบโดยรวมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรอรับชมกันในคลิปวิดีโอนี้เลยนะแต่ที่สำคัญตัวละครตัวนี้มีความเร็วเยอะที่สุดภายในเกมนั่นก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าหน่วยนั่นเองบอกเลยว่าโคตรของโคตรเยอะและเป็นสาย speed อย่างแน่นอนยังไงในส่วนนี้ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันแบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นแพ็คสามสิบเจ็ดคูปองในราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทรวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาททาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆอีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึงสิบเดือนอีกด้วยและนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการรวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันบ้างนะครับผมเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะตอนนี้เขากำลังจะอัปเดตตัวละครตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกในระดับ ยู อาร์ และเจ้าตัวโซนิกร่างนี้เป็นร่างที่มีความเร็วเยอะที่สุดภายในเกมอีกด้วยนะอย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการโจมตีกันก่อนเลยนะครับผมซึ่งการโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีต่อเนื่องสองครั้งใส่ตัวเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างความเสียหายไปเลยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ต้องขอบอกไว้นิดนึงตัวละครตัวนี้ตก meta ในเซิร์ฟเวอร์จีนไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะ แต่ถ้าหากตัวละครของเขาในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะตอนนี้ก็ยังคงเล่นได้อยู่สบายๆนะครับผมและยิ่งถ้าเกิดว่าเรานั้นเอามาเล่นคู่กับเจ้าตัวกาโร่ระดับ ยู อาร์ ตัวนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าแจ่มจลัด มากๆเลยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเรามาดูรายละเอียด skill กันต่อนะครับผมเพราะว่ารายละเอียด skill ทั้งหมดนะตรงนี้เนี่ยมันแปลเป็นภาษาไทยมาให้กับเราเรียบร้อยและคาดว่าน่าจะถูกต้องตามแบบเป๊ะๆเรียบร้อยอีกด้วยนะนั่นก็คือการโจมตี ultimate โดยไม่ต้องใช้ลูกไฟโจมตี combo ต่อเนื่องสี่ครั้งใส่ศัตรูในแถวฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะสร้างความเสียหายโดยตรงไปเลยจำนวน เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นความเสียหายแบบโดยตรงซึ่งจะไม่ใช่ชำนาญโดยตรงนะเพราะฉะนั้นการโจมตีโดยตรงนะตรงนี้ก็จะห่วยกว่าเจ้าตัวเจนอระดับ ยู อาร์ บวกกับเจ้าตัวละครโบโรระดับ ยู อาร์ บวกอีกทั้งเพื่อนร่วมทีมของเขานะครับผมที่อยู่ในแถวเดียวกันก็จะได้รับชำนาญการเพิ่มความเร็วรวมไปถึงยังมอบสถานะใหม่เขตความเร็วแบบโจมตีให้กับทีมของเราทั้งหมดเลยนะครับผมนานสูงสุดจำนวนสาม turn ในเรื่องของการชำนาญการเพิ่มความเร็วก็จะมีการเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนภายในแถวของเราจำนวน เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และเขตความเร็วในการโจมตีนะครับผมเมื่อเราอยู่ใน พี วี พี หรือทำการต่อสู้ในโหมดของ พี วี พี หากเราทำการโจมตีใส่เป้าหมายแล้วเรานั้นมีความเร็วหรือว่าทีมของเรานั้นมีความเร็วเหนือกว่าฝั่งตรงข้ามการโจมตีในครั้งนี้ของแต่ละครั้งมันก็จะมีการเพิ่ม damage ทั้งหมดไปเลยนะครับผมจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วที่เขาคิดเนี่ยมันก็คือความเร็วพื้นฐานนั่นเองสมมุติเราปั้นพิกอต ยู อาร์ ได้ความเร็วหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วมาโจมตีเจ้าตัวกาโร่ที่มีความเร็วหนึ่งหนึ่งสี่เจ้าตัวละครพิกอตระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ก็จะมี damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยิ่งถ้าเกิดเราไปปั้นเป็นพวกอุปกรณ์เซตที่เพิ่มความเร็วเข้าไปเยอะๆอีกเนี่ยมันก็จะการันตีได้แน่นอนเลยนะครับว่าความเร็วของเราเหนือกว่าฝั่งตรงข้ามอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ดีนะครับว่าความเร็วพื้นฐานมันนับจากความเร็วดั้งเดิมนะตรงนี้นะไม่ได้มามีการบวกกับชำนาญความเร็วหรือการ buff เพิ่มความเร็วอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับผมมันนับเฉพาะพื้นฐานเท่านั้นพื้นฐานเรามีหนึ่งร้อยสามสิบก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเรามีสองร้อยห้าสิบก็คือสองร้อยห้าสิบนั่นเองรายละเอียด skill ต่อมานะครับผมนั่นก็คือ passive skill ติดตัวนินจาอันตรายของเจ้าตัวโซนิกระดับ ยู อาร์ ได้รับชำนาญการหลบหลีกไปเลยทันทีจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีการป้องกันสถานะการข่มขู่การ stun และก็ชำนาญในเรื่องของการ stun ไปด้วยรวมไปถึงยังมีการมอบภูมิคุ้มกันชำนาญการหวาดกลัวให้กับฝ่ายตนเองทั้งหมดไปอีกด้วยนะครับผมในเรื่องชำนาญของการหวาดกลัวนะตรงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมน่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการลดลูกไฟเนาะถ้าเกิดว่าตัวละครตัวไหนมีการลดลูกไฟมันจะไม่สามารถลดลูกไฟได้ทันทีและก็ชำนาญการหลบหลีกก็จะมีการหลบหลีก damage โดยตรงโบนัส damage พลังสะสม damage กระหน่ำหากเราสามารถหลบหลีกได้นะครับผมภายในโอกาสเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้รับ damage แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเองเรามาต่อกันที่ skill สุดท้ายเลยนะครับผมสำหรับ skill เขตความเร็วที่จะเป็น skill ของปลุกตื่น passive ในระดับ ยู อาร์ เมื่อเราเข้าสู่สนามรบเมื่อไหร่ตัวละครของเราจะได้รับชำนาญการเพิ่มความเร็วมาทันทีจำนวน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเพื่อนร่วมทีมของเรานั้นก็ยังจะได้รับความเร็วแบบชำนาญมาอีกด้วยนะครับผมในจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งในส่วนนี้เป็นอะไรที่เยอะมากๆอีกทั้งเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมดยังได้รับเขตความเร็วแบบป้องกันมาจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างถาวรอีกด้วยนะครับผมแล้วก็มีการมอบการกระตุ้นให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราไปอีกซึ่ง buff ในการกระตุ้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มลูกไฟในแต่ละรอบนะครับผมซึ่งลูกไฟหรือพลังงานที่เราจะได้รับเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่สองแต้มและก็นานสูงสุดจำนวนสามรอบสาม turn นั่นเองต่อมาก็จะเป็นคำอธิบายในเรื่องสถานะเขตความเร็วแบบป้องกันนะครับผมเมื่อเราอยู่ในสถานะของการ พี วี พี หรือลงโหมด พี วี พี เมื่อเราโดนโจมตีจากฝั่งตรงข้ามแล้วความเร็วจากฝั่งตรงข้ามนั้นดันเกิดน้อยกว่าตัวละครของทีมเราตัวละครของทีมเราก็จะได้รับการลด damage ไปเลยนะครับผมจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเขตความเร็วในการโจมตีเลยนะครับผมสำหรับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการป้องกันก็จะเป็นการลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะแบบสุดๆเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมตัวละครของเราทั้งหมดถ้าอยากจะให้มันอึดถึกทนและมี damage แรงก็ควรปั้นความเร็วให้กับตัวละครของเขาสักนิดหนึ่งอย่างเช่นเจ้าตัวอะตอมิกซามูไรตัวนี้นะครับมีความเร็วพื้นฐานสองร้อยห้าสิบสี่หน่วยหากเราโดนโซนิกโจมตีมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า damage ที่เราเรารับที่เราโดนมันเป็นแบบเต็มจำนวนเลยนะครับแต่ถ้าหากเรามีเซตอุปกรณ์ในการเพิ่มความเร็วแบบนี้เมื่อไหร่เราจะหนักจัดเต็มไปได้เลยหรือว่าเราจะเอาเป็นเซตพลังโจมตีบวกพลังโจมตีก็ได้ถ้าเรานั้นไม่อยากจะเน้นในเรื่องของสถานะเขตความเร็วนั่นเองโดยรวมความสามารถของเจ้าตัวโซนิกระดับ ยู อาร์ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนนี้ผมขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆทุกท่านเปิดหามาไว้ในทีมจะเป็นอะไรที่ดีมากๆยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่เป็นสายซีเรียสในเรื่องของการลง พี วี พี โหมด dungeon ในการต่อสู้แบบนี้ไม่ควรข้ามอย่างแรงนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้บอกเจาะจงนะว่าจะต้องเป็นโหมดลานประลอง พี วี พี ด่านนี้เท่านั้นนะเพราะการ พี วี พี ของเขาทั้งหมดมันคือโดยรวมตรงนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลานประลองศึกดวลดวลสุดยอดศึกดวลไร้ขีดสิ้นสุดดวล real time ดวล arena มันรวมทั้งหมดนะจ๊ะซึ่งในส่วนตรงนี้มันคือการ พี วี พี นั่นเองใครที่อยากได้ความสามารถไว้ buff ตัวละครของตัวมันเอง buff เพื่อนร่วมทีมของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือการโจมตีรวมไปถึงการ buff ลูกไฟมันเหมาะมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับเจ้าตัวโซนิกอปอนิกระดับ ยู อาร์ ตัวนี้คือคุ้มสุดๆนะครับผมเปิดไปเลยจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบตัวดำหรือเราจะเปิดแค่เล็กๆน้อยๆก็ได้นะจ๊ะหากถ้าเราดวงดีขนาดนั้นนะเอาว่าสุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับว่าจะเปิดไม่เปิดดวงดีไม่ดวงดีอะไรยังไงก็จัดกันมาได้แบบเต็มที่และก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปหรือก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน